พบกับแมงอีกแล้วนะคะ วันนี้แมงมาอยู่ที่มาลดีฟนะคะอยู่นะคะ วันนี้เนาะแมงอยากจะบอกว่าคือหลายคนนะกำลังมองหาชีวิตที่มีอิสระภาพมีเงินแล้วก็มีเวลานะคะ แต่นะคะจุดเริ่มต้นที่แมงเริ่มอ่ะแมงเริ่มจากไม่มีเงินนะไม่มีเวลานะคะ เสร็จแล้วอ่ะแมงสร้างจนทำให้แมงเนี่ยมีเงินแล้วก็มีเวลาแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวแบบนี้คือธุรกิจอินดีมนะแมงก็ไม่รู้ว่าชีวิตของแมงอ่ะจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ไหมนะคะ เพราะเราก็ยังคงต้องทำงานแล้วก็ยังต้องหาเงินนะแล้วเรามีหนี้บ้านเราต้องส่งแม่นะคะ การที่เราจะเอาเงินมาเที่ยวแบบนี้โหมันมันจะคิดเยอะแล้วก็คิดมากนะคะ เหมือนที่ทุกคนกำลังได้ดูคลิปนี้อยู่อะว่าเฮ้ยฉันอยากจะไปเที่ยวนะ แต่ฉันจะเอาเงินที่ไหนอะเวลาฉันก็ยังไม่มีหนี้ฉันก็ยังเยอะอยู่ แล้วตอนนี้ชีวิตฉันก็ยังไม่ดีขึ้นอ่าแมงก็เคยเป็นเหมือนกับคนเหมือนกับคนที่คิดแบบนี้แมงเคยเป็นแมงเคยคิดนะคะ แต่แมงผ่านจุดนั้นมาได้ เพราะว่าแมงมองว่าวันนี้นะคะ แมงเจอเครื่องมือที่ดี และเครื่องมือนี้มันสามารถสร้างเงินนะสร้างเงินแบบว่าไม่มี limit ให้แมงได้ และมันยังสร้างเวลาให้ให้แมงได้ด้วยนะคะ เหมือนที่ทุกๆคนเห็นนะคะ ผลลัพธ์วันนี้ นะคะ ผลลัพธ์อะดีกว่าไหมอะถ้าทุกคนวันนี้นะคะ มองเห็นว่ามันคือโอกาส แล้วมองเห็นว่าเออ อดีตก็เคยคิดแบบแมงกลัวแบบแมงเป็นเหมือนแมงแล้วเข้ามานะคะทำธุรกิจร่วมกันจับมือกันนะคะ แมงใช้วิธีไหนในการทำงาน แมงก็จะส่งต่อวิธีที่แมงทำแล้วมีผลลัพธ์แบบนี้ทุกๆคนแล้วจับมือแล้วสำเร็จ แล้วเราไปใช้ชีวิตนะคะ มีเงินนะแล้วก็มาเที่ยวแบบนี้นะคะใช่ไหมนะมาเที่ยวเนี่ยนะคะมาลดีฟนะมาใช้ชีวิตนะคะอ่ามาเที่ยวนะคะ แบบนี้จะดีกว่าไหมกับการที่เราไปเสียเวลาคิดว่ามันไม่ได้ไม่มีเงินไม่มีเวลานะคะ แต่เราเปลี่ยนสลัดทิ้งไปเลย เราจะต้องเป็นคนที่มีเงินและก็มีเวลาและมีผลลัพธ์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ bye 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 ไปก่อนนะคะ